แต่ผู้เจ้าก็ตรัสว่าคนที่ทำผิดเป็นปกติโกหกเป็นปกติย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ ที่ ทำมุสาวาทคือโกหก วิบากเขาคือจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง โยมจะถูกใส่ร้ายถูกแกล้งนะด้วยทางวาจาเบียดเบียนทางวาจานี่คือวิบากของโยม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่า ความถี่ขนาดไหนทำปีละครั้งปีละ2 ครั้งหรือเดือนละครั้ง พระเจ้าไม่บอกไว้เพราะเดี๋ยวเราเอามาเป็นเกณฑ์นะเฮ้ยไม่เป็นไรฉันโกหกนี่ยังไม่ถึงเดือนละ3 ครั้งเลยอันนี้วิบากอย่างเบานะ พระเจ้าพูดอย่างเดียวต้องทำให้บริสุทธิ์ที่สุด นะ มีโอกาสเป็นโสดาบันได้ไหมได้ใจเย็นๆอีกพระสูตรหนึ่งก็จะตรัสบอกไว้คุณธรรมของความเป็นโสดาบันเนี่ย ทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำโสดาบันเป็นผู้มีธรรมมันไม่เสื่อม นะ อย่างนี้เป็นต้นมีหลายพระสูตรโยมเสื่อมไม่ได้โสดาบันเสื่อมไม่ได้ นะ เราเหมือนมีสองใจไม่ได้มีสองใจหรอกมันใจเดียวนี่แหละแต่ใจมันเต็มไปหมดเลยนะไอ้ใจคือวิญญาณเนี่ยมัน มีมากมายเต็มโลกธาตุเกิดดับทียิบเลย ปุถุชนผู้มิได้สดับในธรรมไม่อาจรู้เลยว่าจิตเกิดดับอยู่ตลอด